เอาว่างวันนี้จะทำไงดีอะใช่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 ก็ต้องดูอนิเมะดูอนิเมะต้องดูให้ได้อนิเมะเรื่องนี้เลย Maria Holic ภาค1และ2เรื่องราวของคานาโกะเด็กสาวสุดเซ็กซี่ที่ดูจะเพียบพร้อมไปเสียทุกอย่างแต่นั่นกลับทำให้เธอโดนผู้ชายล้อจนกลายเป็นความด้อยให้ทำให้เกลียดผู้ชายไปในที่สุดจึงหวังที่จะมาสร้างตำนานรักสีขาวในโรงเรียนสาวล้วนแต่แล้วความซวยก็กลับมาเยือนโดยไม่ได้นัดหมายอะไรสักนิดเลยเพราะมาริยะสาวน้อยสุดน่ารักน่ารักจริงๆ แต่นั่น <laughs> ก็เหมือนรักแรกพบของคานาโกะแต่มาริยะกลับกลายเป็นผู้ชายที่ชอบแต่งกายเป็นหญิงซะงั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะอะไรทางครอบครัวกันอะไรกันนะเรื่องราวจะเป็นไงก็เลยอย่าลืมก็ไปรับชมกันเองขอบคุณทุกคนครับได้ขอบคุณที่รับชมบ๊ายบาย โอ้ยตายแล้วและที่ผมอัพลงเป็นความชอบโดยส่วนตัวโดยเฉพาะขอบคุณเว็บการ์ตูนลาลากับ ORZ ตุนขอบคุณที่อัพอนิเมะดีๆดูครับผมขอบคุณครับ
どんだけ beautiful もう一回トラブル攻撃がっかりやっぱり曲 Hey people, hey people ドケドケ踊る。